สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะพบกันทุกช่วงเวลาของข่าวในพระราชสำนักสำหรับช่องฟรีทีวี
ค่ะ อืม
ก็เปิดมาเจอเราเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมนะคะเชื่อว่าคนที่ดูเราเจอเราก็แน่นอนแล้วว่าติดจานดาวเทียมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น่จานที่เป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ อาใช
C band และก็เค
ค่ะ
ยู band ที่เป็น PSI OK ของเรานะคะ
อืม ค่ะ
การตอบรับดีมากต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ใช้สินค้าของ
ค่ะ
PSI นะคะ วันนี้น้องการก็เลยจะมีข้อมูลดีๆค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับชุดจาน
ค่ะ
PSI OK นะคะ และเกี่ยวกับระบบ
ค่ะ
OTA ด้วยจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ หรือว่าแนวคิดนะคะ ข้อเสนอแนะกับทางรายการของเราส่งเข้ามาได้ค่ะ
อืม
ทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์
ค่ะ
PSI ก่อน เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านค่ะ ส่งเข้ามาที่เบอร์ สี่ห้าสองศูนย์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  วันนี้นิกจะมีของรางวัลพิเศษมอบให้
ค่ะ
สอง รางวัลค่ะแต่อุบไว้ก่อนนะว่าจะเป็นอะไร
อืม โอเค ค่ะ
<laughs> นะคะและนอกจากนั้นเนี่ยขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะสำหรับงานสัมมนานะคะเกี่ยวกับงานระบบ
ค่ะ
เอ็ม เทค ค่ะ หัวข้อของเขาก็คือทำงานระบบทีวีให้เป็นเรื่องง่าย
อืม อืม
นี่นะคะหัวข้อนี้อาจจะโดนใจเพื่อนช่างหลายๆคนที่กำลังกังวลเหลือเกิน
ค่ะ
หรือว่าเหนื่อยเหลือเกินกับการที่ไปรับงานระบบแล้วแบบว่ามันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทีมงาน เอ็ม เทค เนี่ยก็จะเอาข้อมูลต่างๆนะคะไปมอบให้เลยสำหรับคนที่อยู่ทางโซนภาคใต้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็คืออาจจะตอนบนหรือว่าใครก็แล้วแต่นะที่สนใจเกี่ยวกับงานระบบเขาจัดที่แรกก็คือที่โรงแรมนิภาการ์เด้นนะคะ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าภาพงานนี้ก็คือศูนย์บริการ PSI สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะก็นำโดยพี่กุ้งนะคะมีน้องบอย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีน้องแตงมีหลายๆคนนะคะพร้อมบริการคุณอยู่แล้ว
อืม
สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ PSI Call Center เลย
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า เก้า เก้าค่ะ
อา ค่ะ
รายละเอียดคร่าวๆก็จะเป็นการเรียนรู้หลักการส่งสัญญาณทีวี
อืม ค่ะ
ภายในอาคาร
อ
ก็คืองานระบบเนี่ยแหละเออมันส่งยังไงมันมีต่อเชื่อมยังไงนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเป็นห่วงก็คือเรื่องของการเดินสาย
ืมค่ะ อาค่ะ
อืมถ้าสายในตึกนั้นเก่ามากๆเออเราจะต้องทำยังไง
อืม หมายถึงว่าเอ่อติดตั้งอยู่แล้วมีเดิมๆอยู่แล้วแล้วก็ไปลงระบบใหม่เนี่ยจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้แบบช่อง
ใช่ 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 ถูก อืม
อ่ารายการคือทีวีแต่ละห้องเนี่ยชัด
ใช่แล้ว
ก็จะมีเคล็ดลับมีเทคนิค
อืม
ให้
ถูกต้องนะคะการเดินสายเนี่ยต้องบอกว่างานระบบบางคนแบบหินนะบางครั้งเนี่ยการเดินสายในแต่ละชั้นเนี่ยจะต้องมาคำนวณมีหลักตรรกะมี่อะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายพี่เล็กจะเอาไปบอกนะคะ
อืม ค่ะ อ่า ใช ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นมี สินค้าตัวใหม่ที่จะทำให้การติดตั้งงานระบบเนี่ยง่ายขึ้น
ใช่ อืมแล้วก็สวยด้วย
ก็ อ่า
นั่นก็คือ M-Box นะคะชุดงานระบบของเรานะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
และก็อาจจะมีเรื่องของการเข้าไปนำเสนอวิธีการขายนะคะโดยพี่กุ้งเอง
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าพี่กุ้ง่อ่ะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์มานาน
ใช อ๋อค่ะ
นะคะก็จะรู้แล้วแหละพื้นที่นั้นเป็นยังไง หรือว่าวิธีการเข้าหาลูกค้า
อ่า
การ present นะคะสินค้าของเราซึ่งดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่จะ present ยังไงให้มันถูกใจเขาให้เขาเลือกใช้บริการเราเนี่ยพี่กุ้งจะมาบอกเลยนะคะ
อื ม ใช่ นอกจากเก่งเรื่องเทคนิคก็ต้องมาเก่งเรื่องของการขายการนำเสนอด้วย
อืม ใช่ ถูกต้องวันที่
อ่า
สิบแปด นะคะมีนาคมค่ะ
ค่ะ
ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมสัมมนาได้เลย แล้วก็มีต่อก็คือวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ ที่สาขาพุทธมณฑลใครสะดวกตรงไหนก็เรียนเชิญเลยนะคะ
อืม
งานนี้เนี่ยมีความพิเศษทั้งข้อมูลแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะพิเศษทั้งคนที่ไปร่วมสัมมนาก็อาจจะได้สินค้าในราคาพิเศษไป
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมลุ้นไม่แน่ว่าคุณอาจจะพบช่วงพิเศษของเราก็คือพบอิทพิชิตโชค
อืม อ๋อ
พี่อิทธิพลของเรานะคะเขาก็จะไปสร้างความสนุก
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะสร้างความสำราญรวมถึงมอบโชคให้กับคนที่มาเล่นเล่นเกมด้วย
อ๋อ เห็นพี่อิดนี่ต้องได้โชคแน่นอนมีโชคมาแจกแน่นอนเลย
อืม ใช่ใช่ อะไรประมาณนั้นเจอหน้าเขาเนี่ยคุณจะเจอโชคทันทีนะคะไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะต้องบอกว่าบางชิ้นเนี่ยเป็นชุดจานดาวเทียม
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะ
PSI OK เลย
โอ้โหใหญ่จริงๆ
โอ้ อลังการไหมล่ะ
ค่ะค่ะอืม
นี่นะคะพบอิฐที่ไหนก็จะพิชิตโชคกันที่นั่นก็คอยติดตามค่ะเพราะว่าเราจะมีการนำสกู๊ปนะคะกิจกรรมต่างๆที่พี่อิฐเข้าไปร่วมเล่นเกมนะคะกับกลุ่มเพื่อนช่างของเรากลุ่มผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของเราด้วยทั่วประเทศเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
นะคะบางทีก็อาจจะไปพร้อมๆกับ SatAnswer ก็คอยติดตามแล้วกันนะคะ
นี่ค่ะ
อืมอ่ะเข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนที่ติดตั้งชุดจาน PSI OK นะคะอาจจะเริ่มที่จะเข้าใจนะคะชุดรับสัญญาณดาวเทียมของเรามากขึ้นนะคะเพราะว่าใช้มาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วเราก็ประกาศไปอย่างชัดเจนว่าวันที่หนึ่งมีนาคมจะมีการล็อก
ค่ะ อืมค่ะ อื มใช่ค่ะ ค่ะ
รหัสสัญญาณนะคะและที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้มีการทำ
อ่าใช่ค่ะ
OTA แล้วด้วย
อืมใช่
คงต้องมาถามว่าแล้วทำไมเราจำเป็นต้องทำการ OTA สำหรับเครื่องรับ PSI OK
อืมค่ะก็คือสืบเนื่องมาจากวันที่หนึ่งมีนานี่แหละเราก็มีการล็อกรหัสแต่คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะมีการเข้ารหัส
อืม ค่ะ
ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเป็นบางช่องรายการอย่างเช่น
อืม
พี เอส ไอ
ค่ะ
นะคะคราวนี้วันที่หนึ่งมีนาเนี่ยมีการล็อกรหัสปุ๊บนะคะทุก คือ PSI OK เนี่ย จะจอดำ
ค่ะใช่
อืมวิธีการที่ทำให้ดูได้ก็คือ OTA
อืม
ก็คือโดยปกติเนี่ย ผู้ใช้นะคะก็จะมีการเสียบปลั๊กอยู่แล้วเนาะเวลาดูนะคะ
ใช่ แน่นอน
ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีการ ทำการดาวน์โหลดก็คือเช็คเวอร์ชันใหม่แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวใหม่เนี่ยเข้าไปซึ่งซอฟต์แวร์ตัวใหม่ก็คือเป็นเวอร์ชันหนึ่งหนึ่งแปดนี่แหละ
ค่ะ อือฮึ
นะคะสำหรับเดือนมีนาจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
นะคะ เวอร์ชันนี้นะคะเวลาที่ดาวน์โหลดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เครื่อง PSI OK รับช่องรายการเนี่ยได้ทั้งหมดนะคะก็คือมี PSI Channel มีสามห้าเจ็ดเก้าช่อง
อืม ค่ะ
Workpoint การ์ตูนขับนะคะช่องรายการเพลงต่างๆเนี่ยจะดูได้แต่ก่อนนั้นก็คือจะจอดำยกเว้นช่องการศึกษาผ่านดาวเทียมเนี้ยดูได้เพราะว่าช่องรายการการศึกษาเนี่ยจะไม่เคยล็อกอยู่แล้วจะปล่อยฟรีตลอดเลย
อือฮึ อ๋ออืมอืม เออเออเออ อ๋อ โอเค
อ่า ค่ะ ดังนั้นเนี่ย สำหรับเรื่องของการ โอ ที เอ เนี่ย
ค่ะ
จึง มีความสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่า ในการเข้ารหัสสัญญาณนะคะ เราจะมีการเปลี่ยนรหัสเนี่ยทุกๆเดือนเลย
อือฮึอือฮึ
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเครื่องไหนที่มีการ โอ ที เอ โดยตลอดนะคะเสียบปลั๊กแล้วมีการเช็คปกตินะคะก็จะดูได้เป็นปกติเลย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะแต่ว่าถ้าหากเครื่องไหนที่ มีการแบบ ไปรับดาวดาวเทียมดวงอื่นๆด้วยเหมือนประยุกต์อ่ะเหมือนไปปิด
ค่ะ
โอ ที เอ ไว้
อ๋ออ๋ออ๋อฮะอ่าฮะ
อืมพอปิด โอ ที เอ ในฟังก์ชัน โอ ที เอ นะคะไปปิดไว้ปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
เครื่องก็จะไม่มีการที่จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ใหม่
ค่ะ
ถ้าสังเกตก็กดปุ่ม Info ก็ได้นะจะเป็นเวอร์ชันเก่าๆอย่างเงี้ยจะเป็นจอดำนะคะไม่มีภาพอันนี้ไม่ต้องตกใจ
ค่ะ อืม อ่าฮะ
นะคะก็คือ สามารถที่จะเข้าไป ตั้งค่า
ค่ะ
จาก โอ ที เอ ที่เป็นปิดเนี่ยให้เป็นเปิดเนี่ยได้พอเป็นเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้กดปุ่มบันทึกพอบันทึกปุ๊บเครื่องมันจะเช็คแล้วเช็คเช็คเวอร์ชันใหม่
อ๋อ แค่นั้นเอง อ๋อ อ๋อให้อัตโนมัติเลยอื
แล้วก็ดาวน์โหลดเลยใช่ไม่ต้องดึงปลั๊กแล้วเสียบใหม่
ม อ๋อโอเค
ถ้าหากว่าเข้าไปเมนูนั้นปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะทำการ โอ ที เอ ได้เลยอืม
อืมอืมอืมเออดีจัง แต่หลายหลายคนอาจจะสงสัยค่ะน้องการว่าเอ๊ะทำไมอย่างเอ่อชุดรับของระบบ
ค่ะ ค่ะ
C band โอ ทู หรือว่า เอส เก้า หรือว่ารุ่นต่างๆเนี่ย
อืม
มันส่วนใหญ่ก็คือดูฟรี แล้วก็ไม่ได้มีการมาเข้ารหัสสัญญาณ
อ่า
แต่พอเป็นชุดจาน
อืม
PSI OK ปั๊บเนี่ย เราจะมีเรื่องของการเข้ารหัสสัญญาณเนี่ยเข้ามาเยอะมากค่ะ
ค่ะ ใช
เอ่อมันต่างกันยังไง
ใช่ค่ะก็คือ เค ยู เนี่ยเรียกได้ว่ามีลิขสิทธิ์
ค่ะ
ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องล็อกสัญญาณ
อืม อืม
นะคะอืม
เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของแต่ละช่องด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะสัญญาณแต่ละช่องด้วยสัญญาณจากไทยคมเองด้วย
อ๋อ เพราะว่าเราจะสังเกตว่า
ค่ะ
คือคุณสมบัติของจาน PSI OK เนี่ยเขาจะรับได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าช่องไหนที่ปล่อยแบบฟรีมา
ใช่
คือไม่ติดลิขสิทธิ์
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าบางช่องที่เขาอาจจะติดสัญญาติดลิขสิทธิ์นี้เขาไม่เปิดในระบบของจาน
อ่า ค่ะ
PSI OK
อืม
ก็จะดูไม่ได้อะไรประมาณนั้น
ก็จะดูไม่ได้ใช
เพราะมี่มีมีเพื่อนช่างหรือว่ารวมถึงคุณผู้ชมถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อ่าค่ะ
ทำไมเขาดูบ้านเนี้ยซึ่งติดแบบ C band ใช่ไหม
อ่า
ติดจาน โอ ทู
ค่ะ
อ่าแล้วดูได้ดูได้โหยตั้งหลายช่องเนี่ยร้อยกว่าช่องเนี่ยแต่พอเป็น
อืม
เค ยู ปั๊บอ้าวช่องนั้นหายไปไหนอะไม่ได้ดูแล้วอะไรอย่างนี้
อืมค่ะก็ สำหรับเรื่องของ เค ยู เนี่ยก็มันจะมีลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการล็อกเพราะว่าปล่อยฟรีเนี่ยก็ไม่ได้นะคะเพราะจะจะเป็นเรื่องของธุรกิจเข้าเข้ามาเกี่ยวนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ อ่ะ
อ่าแล้วก็เรื่องของการดูฟุตบอลก็เหมือนกันนะคะ
อืมอืมอืม
อ่าอย่างเช่นสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลนะคะเป็นฟุตบอลสดต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเป็น
ค่ะ
เค ยู เนี่ยดูได้ในช่องในก็คือตรงช่องเลยอย่างเช่น
อื ม
มีช่องสามถ่ายทอดสดก็จะดูตรงช่องสามกดเลขกดไปที่ช่องสามก็ดูได้ช่องเจ็ดก็ดูได้แต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
C band
ค่ะ
นะคะ C band เนี่ยเขาจะล็อกไว้
อืม
นะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์
อืม
ก็คือ
การส่งสัญญาณที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างอะไรอย่างนี้อือฮึ
การส่งสัญญาณ ใช่ค่ะ อาอย่างถ้าเกิดว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะประเทศอย่างเช่นประเทศไทยนะคะแต่ว่า
อืม
C band เนี่ยโอ้ครอบคลุมเป็นทวีปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะมีลิขสิทธิ์เรื่องทับซ้อนของเรื่องของประเทศนั่นเองก็จะทำ
อ๋อ
ทำไม่ได้ก็ต้องล็อกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบจาน
อ่าฮะ อ๋อ
เค ยู อย่าง พี เอส ไอ โอเค เนี่ยสามารถจะดูได้เลย
อือฮึ อืมอันนี้คือข้อมูลที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ อาจจะเคลียร์ปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมมัน <tsk> มันไม่ได้ดูช่องที่ฉันเคยดูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางครั้งอาจจะไปดูที่บ้านเพื่อนมา
ค่ะ
ซึ่งติดกันคนละระบบอะไรอย่างงี้ แต่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นจาน
ค่ะ
พี เอส ไอ เหมือนกัน
อ่า
เออ มันจะดูได้เหมือนกันนะ
ก็
อะไรอย่างงี้
นึก ถ้าจะติด พี เอส ไอ OK ก็ต้องนึกถึงเสาอากาศไว้นะคะ <laughs> เสาอากาศเนี่ยแบบเขาก็จะมีช่องรายการ สามห้าเจ็ดเก้า
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะแต่ พี เอส ไอ OK ก็มีแบบนั้นแหละแล้วก็มากกว่านั้น
อื
ก็คือจะมีช่องรายการที่ที่แบบดีๆเพิ่มเข้าไปอีก
ม ค่ะ ก็คงเป็นคำตอบนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะถามเข้ามาหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
พี เอส ไอ โอ ทู เอสเก้า
ค่ะ
กับพี
อืม
เอส ไอ โอ เค ของเรานะคะ ก็คงได้เคลียร์ไปแล้วสำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่หรือว่าไม่ได้ดูเทปนี้ฝากบอกต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้เข้าใจตรงกันสำหรับเรื่องราวของลิขสิทธิ์ก็ดีนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวของช่องรายการต่างๆ ที่มันแตกต่างกันระหว่างสองระบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งค่ะน้องการมีคนถามมาเหมือนกันก็คือว่าถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
โอ ที เอ อย่างคือมันถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่
อืม
นะคะสำหรับชุดจาน พี เอส ไอ โอ เค ของเราเนี่ยแต่มันไม่
ค่ะ
โอ ที เอ
อ
เอื
ม
อ เป็นเรื่องราวที่จะต้องมาให้ข้อมูล
อ่าค่ะ
อย่างละเอียดนะคะเดี๋ยวเราจะ
อันนี้สำคัญอืม
อืมเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่า พักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ